ชูก้า
ชูก้ารุน
หัวใจเธอน่ะ
ฉันขอได้ไหม
โอ้พิง
และเหมียวเหมียวเลย
และโมเอะโมเอะบีมเลย
มีความสุขแบบงับงับและงับงับเลยนะ
สู้ๆนะ ไฟต่อแบบโมเอโมเอบีมเลย
โอมเพียง เมียวเมียวไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Voice มี challenge สุดพิเศษมามอบให้กับทุกๆคน แบบชูก้าชูก้ารูนเลยค่ะ นั่นก็คือจับตัวละครอนิเมะมาพูดชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอน่ะ ฉันขอได้ไหม ยังไงล่ะคะ จะมีใครกันบ้างไปรับชมกันแบบเหมียวเหมียวเลยค่ะ พูดอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ทำไมยังไม่นอนอีกคะชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเธอน่ะขอได้ไหม ไปนอนได้แล้วนะ มีความสุขมากๆล่ะ โอมเพียงเมียวเมียว หวังว่าจะถูกใจคนดูนะ
ฝันดีนะคะอมเพียงแล้วก็เหมียวเหมียวเลยแล้วก็ชูก้าชูก้ารุนหัวใจเธอน่ะขอได้ไหมแล้วรอยยิ้มเนี่ยเป็นของคุณย้อยสู้ๆนะไฟต่อแบบโมเอโมเอบีมไปเลยขอให้ทุกคนมีความสุขและใช้ชีวิตให้สนุกนะคะอมเพียงแล้วก็เหมียวเหมียวเลยเฮ้ยเฮ้ยให้อันเนี้ยมาพูดอะไรเนี่ย
ชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม พอใจยังถ้ายังไม่พอใจโอมเพียงเมียวเมียว โอ้ยน่าอายไม่เอาละพอละ
เออททำไมยังไม่นอนอีกคะชชูก้าชูก้ารูน หัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม แง่ไม่พูดต่อแล้วได้ไหมคะฉันไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว
วันนี้ได้เจออะไรที่ทำให้ยิ้มได้หรือยังนะถ้ายังละก็นี่ไงผมให้คุณนะขอให้คุณยิ้มเยอะๆและสดใสมากๆเลยนะโอมเพียงและเหมียวเหมียวเลยชูก้าชูก้ารู้เลยนะ หัวใจของเธอน่ะฉันขอนะ โอ้ยให้มาพูดอะไรครับเนี่ยเขินชะมัดเลยและนี่ก็คือเรื่องราวของผมก่อนที่จะได้เป็นไอดอลเอ้ย ฮีโร่
ทำไมยังไม่นอนอีกฮะชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหมฮะ ไปนอนได้แล้วนะมีความสุขมากๆล่ะ อืมโอ้พิงและเหมียวเหมียวเหมียวเลยนะมับ
วันนี้ยิ้มได้หรือยังนะถ้ายังล่ะก็นี่ไงฉันให้เธอนะขอให้เธอยิ้มเยอะๆและสดใสมากๆเลยนะโอมเพียงและเหมียวเหมียวเลยชูก้าชูก้ารู้เลยนะหัวใจของเธอนะฉันขอนะแลกกับรอยยิ้มฉันไปเพื่อให้เธอมีความสุขมากๆไงและโมเอะโมเอะบีมเลยเป็นกำลังใจให้เธออยู่นะ
ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมอ่ะชอบคุณนะงับผมขอมอบรอยยิ้มนี้ให้กับคุณมีความสุขแบบงับงับและงับงับเลยนะชูก้าชูก้าลูนรอยยิ้มเนี้ยนะเป็นของคุณแบบงับงับเลยนะครับและโมเอะโมเอะบีมมีความสุขมากๆนะ
ฝันดีนะคะ อมเพียงและเหมียวเมียวเลย แล้วก็ชูก้าชูก้ารูน หัวใจของเธอน่ะ ฉันขอได้ไหม และรอยยิ้มนี้เป็นของคุณเลย สู้ๆนะ ไฟต่อแบบโมเอโมเอบีมเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีชีวิตที่สนุกมากๆนะ อมเพียงและเหมียวเหมียวเลย ให้พูดยาวเกินไปไหมเนี่ย
ทำไมยังไม่นอนอีกคะ ชูก้า ชูก้ารูน หัวใจของเธอน่ะจะขอได้ไหม ไปนอนได้แล้วนะ มีความสุขมากๆล่ะ โอมเพียง เมียวเมียวไปเลย โมเอะโมเอะบีม มีความสุขกันมากๆนะ เมียวเมียวอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่เซียนลามกให้พูดอะไรนะเนี่ย มันเป็นการฝึกตรงไหนกัน